ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าสู่โถงยาวมืดทึมของตึกร้างแห่งนั้น กลิ่นอับชื้นและดินคละคลุ้งจนแสบจมูก ไม่นานนัก เสียงพึมพำแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น คล้ายมีใครกระซิบกระซาบกันอยู่ไกลๆ ตอนแรกเราคิดว่าคงหูฝาดไปเอง แต่ยิ่งเดินลึก เสียงพวกนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมาจากหลายทิศทาง เป็นเสียงคนมากมายที่กำลังคุยกัน ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองคน ความรู้สึกประหลาดเริ่มเกาะกินใจ เราหยุดนิ่ง ขนทั่วร่างลุกซู่ หันมองซ้ายขวาในความมืด แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของใคร จังหวะนั้นเอง เสียงพึมพำเหล่านั้นก็ผสานรวมกัน ชัดเจนขึ้นจนน่าขนลุก มันไม่ใช่แค่เสียงคุยกัน แต่มันกำลังเรียกชื่อเราซ้ำๆ มาหาเราสิ มาหาเรา ใจเราเต้นระรัวจนแทบหลุดออกจากอก ขามันชา พยายามจะวิ่งแต่ก้าวไม่ออก สายตาเหลือบไปเห็นเงามืดทะมึนกำลังคืบคลานมาจากปลายโถง เสียงหัวเราะแหลมสูงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ดังก้องไปทั่วโถง ราวกำลังเย้ยหยัน เรากรีดร้องลั่นสุดเสียง กระชากตัวเองจากภวังค์แล้ววิ่งสุดชีวิตโดยไม่คิดหันกลับไปมอง ตั้งแต่วันนั้นเสียงพึมพำเหล่านั้นยังคงตามหลอกหลอนความทรงจำของเราเสมอ และเราก็ไม่เคยกล้ากลับไปเหยียบที่โถงยาวนั้นอีกเลย ไม่ว่าอีกนานแค่ไหนก็ตาม ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง